เอาละครับผมพบกับผม Notsumi ตอนนี้อยู่ในเกม One Punch Man Strongest นะครับผม และแล้ว ในวันนี้ก็มาถึงนะครับผม นั่นก็คือสัปดาห์ที่ 4 นะครับ ของการรับหินกาโร่นั่นเองนะครับ ผมก็ทำภารกิจหมดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาหา จะบอกว่าหาก็ไม่ใช่ เขาเรียกว่ามารับกาโร่แล้วกันครับผม มาผมได้เวลารับ รับ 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 แล้วก็รับหินนะครับผมได้มาแล้ว ตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับกาโร่
あなた不快だ。
มา ได้เวลาเขาเรียกว่าอะไรนี่ไงปลุกตื่น อันแรกปั๊บเพิ่มไปปั๊บรูปที่สองรูปที่สามรูปที่สี่เอาละครับผมกาโร่ตัวแรกในไอดีไม่ใช่ตัวแรกสิ UR ตัวแรกปลุกตื่นรวมกัน เป็นแสงนำทางแล้วก็ฮัจ้าฮัจ้าหัวแปรงเกเอากาโร่มาแล้วโอเคต่อไปเราก็จะมาอัพอาวุธกันนะครับ อัพดาวก่อนอันแรกอัพดาวอัพดาวที่เซอร์ไพรส์ก็คือผมมีอาวุธเรียบร้อยแล้วครับผมของกาโร่โอ้โหอะไรจะ perfect ขนาดนี้พร้อมทุกอย่างละพร้อมทุกอย่างละเดี๋ยวต่อไปผมจะไปไต่อันดับนะแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังจะคำว่าอาจจะยังนะครับวันนี้ผมก็มารับกาโร่ในตัวจะบอกว่า UR ตัวแรกใน AD ให้ชมนะครับนี่อย่าช้าดิอย่าช้าดิโอ้โหวิดพื้นยาวๆทุกคนเป็นเหมือนกันไหมครับผมวิดพื้นยาวๆเลยตอนนี้อ้าวผมไม่มีอันนี้หรอเป็นไปได้ไงผมว่าผมมีอยู่นะมีใครเอาไป
あなたの意見。それとあなた不快だから。
ใครเอาของผมไปอ้าววิดพื้นอีกแล้วฮ่าเกมอยู่ไหนอยู่ไหนผมว่าผมมีอยู่นะผมมีอยู่นะถ้าผมจำไม่ผิดมีไม่ถึงเหรอเนี่ยโอเครับไปก่อน37อ้าวผมไม่มีจริงเหรอเนี่ยโอเคงั้นไม่เป็นไรโอ้โหไม่เป็นไรวิดพื้นอีกแล้ว นะมา
あなた不快だ。
กาโร่เราอยู่ไหน อัพทักษะสิครับรอไป เดี๋ยวครั้งต่อไปเราค่อยมาอัพนะครับแต่ว่าตอนนี้ของเรา เปิดอันนี้ก่อน300ยัด UR กาโร่เข้าไป
あなた不快だ。
จากนั้นก็ หาเขาเรียกว่าอะไรนะ
うん。
ปลดของมาใส่ สวมใส่สวมใส่
爆発音がしたから応援に来たよ。
ปล ด หาของใส่แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปสู้ HP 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 อยู่ไหน นี่ไง HP HP ของ โอ้โหไม่มีเลยครับผม HP 10% ต่อสู้ต่อสู้ต่อสู้ พี่ได้ของดาร์กชายด้วยแทนที่ ป้องกันป้องกันหมัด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 ที่เป็น โอ้โหผมไม่มีเลือดเลยครับมีแต่โจมตีทั้งนั้น ป้องกันป้องกัน โอเคงั้นผมใส่สีม่วงไปก่อนเลยแล้วกัน นี่อันนี้ผมมีอยู่ ป้องกันโจมตี HP โอเคเอานี้แล้วกัน ใส่ไปแค่นี้ก่อน อัพดาวเป็น3ดาว แต่ว่า4ดาวอาจจะไม่ได้ฮะ ปลุกตื่นต่อพอมีไหมเนี่ยอ้าวมีด้วยปลุกตื่นต่อไป ทำให้ได้แบบดีที่สุดตอนนี้แล้วต่อไปจะไปติดอันดับกัน แต่ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน ปลดล็อกอะไรปลดได้เราปลดให้หมดรับชิ้นส่วน อัพต่อไป กาโร่ต้องแข็งแกร่ง เพราะผมอาวุธไว้รอแล้ว โอเคอันนี้เดี๋ยวผมมาอัพทีหลังนะเดี๋ยวใช้เวลานาน ต่อไปก็ เขาเรียกว่าอะไรอะเอาเข้าทีมสิครับรออะไรล่ะ
あなた不快だ。
รอเข้าทีม เอามาแทนตัวนี้ได้เนี่ยดาร์กชายเหรอ ดาร์กชายดาร์กชาย เอาผิดตัว ผิดตัวผิดตัวผิดตัวเอากาโร่ผมอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่ พอดีหน้าจอผมแตกนะครับนี่เราก็มาใส่แทนตัวนี้ มาแทนตัวนี้ นี่ครบแล้วผมมีราชาทะเลลึกแล้วด้วย มาขอไต่อันดับรอบแรกดูก่อนนะครับ มา จัดทีม อ๋อยังเป็นอย่างนี้อยู่นี่เอง เอามาใส่นี่ ใส่ นี่ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะว่ากาโร่มาใส่ตรงนี้ อย่างนี้ โอเค perfect ไปเลยอันดับ 1,000 โอ้โหของเขาเก่งจังเลยวิ เราหาคนที่ไม่มีกาโร่นะเพราะว่าถ้ามีกาโร่กว่า จะเสร็จกันนี่ต้องถึงที่7ที่8อันนี้มาเซิร์ฟให้ดูสักทีหนึ่งก่อนนะ เฮ้ยเขาเร็วกว่าว่ะ ไอ้ท่านไนดู เฮ้ยอันนี้ฟูบุกินี่หว่าสังเกต ฟูบุกิ UR เขามี UR ตั้งหลายตัวเนี่ยผมเพิ่งมีตัวแรกเองนะ อ้าม เฮ้ยทำไมผมมีพายุอ่ะ ทำไมของผมมีพายุอ่ะ เดี๋ยวทำไมผมตุยแล้วเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย โอ้โหระเบิดแรงมาก โอ้เดี๋ยวยังไม่ทำอะไรเลยตุยแล้ว เอาตุยเรื่อยๆเลย กาโร่ผมไม่นะ ไม่นะกาโร่ฉัน ขอปล่อยหมัดหน่อย ขอให้ปล่อยหมัดหน่อย นี่กาโร่สิอย่างนี้ของจริง เอาฟื้นมาตุยเลย อย่าบอกนะแพ้ไม่จริงนะ หลบหลีกอะไรว่าโดนตีที่เลือดเพิ่ม หลบหลีกหลบหลีกผมไม่ตุยง่ายๆครับผมไม่ตุยง่าย ไม่โดนสตันด้วย ไงเป็นไงบอกเลยกาโร่นี่ตัวแบบโคตรเทพ ใครไม่มีนี่ต้องรีบหาแล้วนะถ้าใครไม่มีเนี่ย อ้าวตัวนี้ยังฟื้นอยู่เลยเนี่ยนึกว่าตุยไปแล้ว เอาไล่โจมตีอยู่ เออดูใจ ใช่ไหมหลบหลีก อ๋อหลายทีจังเว้ยเฮ้ย ไป สู้ไปกาโร่ เอาตุ๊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  โอ้ยตุยยากเว้ยไอ้ตัวนี้ ฟินิเคิร์น อ๋อฟื้นมาแล้ว ไล่โจมตีด้วย เดี๋ยวจะได้ไปทำไล่โจมตีเพิ่มนะครับสำหรับกาโร่ผม แต่ว่าตอนนี้ เอาอย่างนี้ไปก่อน ยังก็สู้กาโร่ผมไม่ได้อยู่ดีเพราะเธอที่3เอง กาโร่กับผมจะตายที่7นู่น แบม แป้ง อันนี้ก็โจมตีเรื่อยๆนะจะบอกว่าเรื่อยๆไม่ได้ให้โจมตีเฉยๆ อ้าวฟินิกซ์ตุยไปแล้ว โอ้โหถึงรอบ4เลยเนี่ยโคตรนาน เรียบร้อยครับผมอันดับเพิ่มขึ้นมาแล้ว สำหรับการรีวิวกาโร่ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะปั้นให้สุดกว่านี้เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
Killer, West Side Killer.